สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun ทุกท่าน สวัสดีครับ เราพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ หลักประวัติศาสตร์ หลักการและเหตุผล วันนี้เรามาในหลวงพ่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เสมานะครับ เสมาใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะคัด ของเก๊ดูนะครับ ของเก๊ของเก๊นะครับ มา ก็เป็นพระที่ เอฟ ซี นะครับ ให้มานะครับ ให้มาไว้ทำคลิปนะครับ เพื่อเผยแผ่นะครับ เผยแพร่ เผยแพร่หรือเผยแผ่ เผยแพร่นะครับ ว่าพระเก๊เป็นเยี่ยงไรนะครับ หลักการดูเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะใช้วิธีการดู ตำหนิไม่ได้นะครับ ในเรื่องของพระหล่อโบราณมันดูชี้ตำหนิไม่ได้นะครับ งานออกมาเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกัน วันนี้ลืมบอกไปครับ ผมยังอยู่ที่อุบลนะครับ เดี๋ยวสัก สายๆนะครับ เดี๋ยวเที่ยงๆครับผมจะเดินทางไปนครพนมแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่นครพนมก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ ก็ใครอยากแวะเวียนมาหาผมนะครับ อยากเอาพระมาให้ดูก็เชิญครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะโอ้โหก็ <laughs> ดูกันยันทุ่มหนึ่งครับ ตั้งแต่เที่ยงกว่าเนาะเที่ยงครึ่งยันทุ่มหนึ่งเลยนะดูยังไม่หมดเลยดูคัดพระจนปวดตาเลยนะครับก็ นานๆทีมาทีนะครับจะดูแค่ห้าองค์สิบองค์ก็กระไรอยู่นะครับก็ดูไปสอนไปนะครับในคลิปที่แล้วนะก็คัดพระกันยันทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ มีพระที่ดีๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์คลิปเช่นองค์นี้นะครับนี่องค์นี้ นะครับแล้วก็ยังมีหลวงพ่อเงินนะหล่อโบราณพิมพ์สามชายนะสวยมากนะครับ องค์นั้นเดี๋ยวจะไปตรวจค่าด้วยนะในเชิงลึกนะครับ อ้าวมาดูกันนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ในพิมพ์หลวงพ่อไปเนี่ยนะครับ ผมเคยเปรียบเทียบให้ดูในรูปเหมือนเนาะ รูปหล่อนะครับสองสี่เจ็ดห้า นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วจากพิมพ์นี้ นะครับ ที่เราจะเห็นเขียนว่าสองสี่เจ็ดแปดเนี่ยนะครับมันก็มีอีกกระแสหนึ่งนะในข้อมูลนะครับคนใกล้ชิดนะนะครับเขาบอกว่า เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะครับ ที่ข้างหลังสองสี่เจ็ดแปดเนี่ยสร้างสองสี่แปดสองนะครับในวาระนั้นก็คือพวกพิมพ์เสมาพิมพ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นลักษณะพิมพ์คล้ายลักษณะนี้นะครับจะสร้างประมาณสองสี่แปดสอง มีพระเกจิมากมายนะครับหลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบืออะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเกจิดัง ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องไปหาข้อมูลนะครับ แต่ถามว่า มันก็มีมูลมาแล้วอ่ะนะมันไม่นั้นไม่สามารถจะมาบอกได้นะครับว่าในยุคนั้นสร้างพระอะไรนะครับหลวงปู่มรณะสองสี่แปดสองบางเล่มบอกสองสี่แปดเก้า นะครับ ถ้ามรณะสองสี่แปดเก้าเท่ากับว่าสองสี่แปดสองทันแน่ นะครับ สองสี่แปดสองเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเดี๋ยวผมคงได้ไปที่วัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อยากให้หลวงปู่นะครับดลบันดาลนะครับดลจิตดลใจนะครับให้ได้ข้อมูลดีๆนะครับจากผู้ที่มีความรู้หรือผู้ที่รู้ข้อมูลนะครับที่ชัดเจนแล้วอยากเผยแพร่นะครับ ติดต่อผมมาได้ทาง ไลน์ แอดนะครับหรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับมาคุยกัน นะครับวันนี้นะครับ เราจะได้คุยกันในเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพื่อ เอ่อสืบสานนะครับสืบสานพุทธคุณของหลวงปู่ประวัติของหลวงปู่ที่แน่ชัดถูกต้องไหมครับ พระเครื่องที่ถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่มานั่งถกเถียงกันหรือว่ามาดูในเชิงพาณิชย์กันอย่างเดียวนะครับต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะแท้มันไม่ใช่นะครับ อ่ะก็ฝากไว้นะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่นะดลบันดาลให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็ได้มาหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญนี้ก่อนนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เสมาใหญ่นะครับ เสมาเล็กเป็นอย่างนี้ ผมเลยเรียกเสมาเล็กเป็นอย่างนี้ เสมาเล็กนะครับ อันนี้เสมาใหญ่ นี่เสมาเล็กนะครับ อันนี้พิมพ์รูปไข่นะครับ พิมพ์รูปไข่ แล้วก็ ที่เราท็อปพิกกันคือซุ้มประตูนะครับ ผมก็เอาเหรียญนี้ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกเหรียญนึงแล้วกันนะนาคมาให้ดูนะครับ อ่า วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ เมื่อเราเห็นพระเนี่ยเราจะเห็นวางด้านหน้าอย่างนี้ ถูกต้องไหมครับ หนึ่งเลยนะ สิ่งที่เราเห็นคือในเรื่องของพิมพ์พระก่อน เพื่อรู้ว่าพิมพ์เนี่ยคือพระอะไร พิมพ์นี้ชื่ออะไร ถูกต้องไหมครับ เอาอย่างนี้ก่อน ไล่ลำดับต่อมาแล้วพิมพ์พระเนี่ย ถ้าเราจะดูพิจารณาแท้หรือเก๊ พิมพ์พระต้องมีความคมชัดลึกเหมือนกันนะครับ ความคมชัดลึกนะครับของเส้นสายนะครับ มันจะต่างกับพวกตื้นๆ เห็นไหมครับนะผมจะเทียบไปดู จริงๆพิมพ์ลักษณะเห็นนะ องค์พระเนี่ยพิมพ์เดียวกันนะ องค์พระนะ รูปหลวงปู่เนี่ย พิมพ์เมื่อถูกถอดไปแล้วเนี่ยมันจะตื้นนะครับ พิมพ์นี้เมื่อถูกถอดไปแล้วมันจะตื้นนะครับ เห็นนะ ไม่มีมิติร่องรอยต่างๆ ไม่มีมิตินะครับ เราพิจารณาอย่างนี้ก่อนนะครับ พิมพ์เสร็จ เราไปอะไรอีก ธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับ ธรรมชาติของพระหล่อโบราณ อ่า เนี่ย พวกมีเม็ดต่างๆนะครับ ความไม่เรียบนะครับ ความไม่เรียบนะครับ เนี่ย ดูความคมชัดเสร็จแล้วดูเนี่ย พวกนี้นะครับ โลหะ เห็นนะ ด้านข้างมีความลึกนะ ในพิมพ์เสมาเนี่ยนะครับ ผมเคยทำคลิปไปองค์หนึ่งแล้วนะ เนี่ย ด้านข้างจะมีความ ความลึกเหมือนกันนะครับ นี่ เห็นนะ ม้วน ม้วนเข้าไปเลยนะครับ มีความลึกนะครับ เรามองในทักษะ เอ่อ เขาเรียกแบบเชิงช่างนะครับ เนี่ย มีรอยแต่งแม่พิมพ์นะครับ เม็ด ตรงลายกระหนกนี้ก็นูนสูงนะครับ ก็มีการสึกยุบลงไปบ้างนะ ในจุดที่สูงนะครับ จุดที่ไม่ยุบไม่สึกก็คือจุดที่พวกนี้นะ ถ้าสังเกตนะครับ เห็นไหมสังกติจะมีความคมชัดเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเลยนะ เนี่ย เป็นเหลี่ยมเลยนะ นะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ หัวเข่าเหมือนกัน เนี่ย พวกหัวเข่าฐานนะครับ เส้นฐานพวกนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะ นะครับ เนี่ย เป็นเหลี่ยมเลยร่องมีความลึกนะครับ มีความลึก ในร่องมีความลึก ด้านในเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นขอบเหมือนกัน ถอดไปแล้วตรงเนี้ยมันจะจะตื้นจะเบลอจะกลมนะครับ จะกลม เนี่ย อันนี้ติดกันเป็นพืชเลยนะครับ อันนี้ในเหรียญเนื้อตะกั่วเห็นนะ เมื่อถอดไปแล้วพิมพ์มันไม่ได้แล้วครับเนี่ยพิมพ์มันไม่ได้แล้ว นะครับก็เพี้ยนไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันวิธีการถอดนะครับ เรามาพิจารณาในเหรียญแท้นะครับเราดูความเก่าของโลหะเราดูสนิมที่เกิดขึ้นนะครับ เราดูสนิมที่เกิดขึ้นดูความเป็นธรรมชาตินะครับตามร่องตามเส้นสาย เม็ด เนื้อตรงคอตรงนี้ต้องธรรมชาติท่านสังเกตไหมนะครับผมเคยพูดไปคลิปที่แล้วเนี่ย ในพิมพ์เนี่ยแม้กระทั่งรูปหล่อก็จะมีเนื้อตรงนี้เหมือนกันจะมีเนื้อตรงนี้เกิดขึ้น นะครับจะมีเนื้อตรงนี้เกิดขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นธรรมชาตินะไม่ใช่กลมเป็นลูกบอลลูกรักบี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับการเกิดขึ้น เป็นธรรมชาติมากครับเล็กๆนะครับเนี่ย อันนี้อาจจะมีนะก็มีไล่ลงมาเรื่อยนะครับแต่เราดูความเป็นธรรมชาติของโลหะนะครับดูความเป็นธรรมชาติของเม็ดพวกนี้เนี่ยเป็นเหลี่ยมนะครับมีความลึก มีความลึกคมชัดเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูจุดไหนต่อ นะครับ อ่าเรามาดู พระนะครับหล่อแม่พิมพ์ประกบ สองหน้านะครับแสดงว่ามีแม่พิมพ์สองตัวถูกต้องไหมครับ แม่พิมพ์สองตัวก็คือพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังนะครับ เมื่อหล่อขี้ผึ้งนะครับพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังนะครับ เขาก็ทำการมาประกบกันเอาแม่พิมพ์มาประกบกัน นะครับ เราจะเห็นร่องรอยแบบธรรมชาติ เห็นไหมครับนี่ร่องรอยแบบธรรมชาติ ถามว่าเอามาประกบเนี่ยจู่ๆเอามาแปะเฉยๆเลยได้ไหมไม่ได้มันต้องมี ตัวประสานนะครับ ก็คือน้ำขี้ผึ้งหรือน้ำเทียนนั่นเองนะครับก็มาทาไว้ ทาด้านหลังของ พิมพ์หน้านะครับแล้วก็แปะ ถ้าทาเยอะมันก็เยิ้มออกมาทาน้อยมันก็เมื่อเทียนแห้งมันก็จะอ้าถูกต้องครับสุดท้ายครับต้องทาทั้งผืน ต้องทาทั้งเหรียญเลยถูกต้องไหมต้องทาทั้งเหรียญเลย ถ้านึกออกนะสมมุติว่าทาแค่ตรงนี้ ทาแค่ตรงนี้ของของของหลังพิมพ์นี้นะท่านนึกตามมาของหลังพิมพ์นี้ทาแค่ตรงนี้แล้วแปะลงไป ส่วนตรงนี้เป็นไงครับเมื่อเทียนแห้งเนี่ยมันก็จะอ้าออก <laughs> มันจะอ้ามันจะหดนะครับทีนี้เทียนก็เลยจะไม่เท่ากันละไม่ พิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังจะไม่เท่ากันผลสุดท้ายครับต้องทาทั้งองค์ นะครับต้องทาทั้งองค์นะครับเพื่อให้ประสานกันทั้งองค์เสมอกันเลยนะครับเสมอกันนะครับเสมอกันทีนี้ ถ้าทาน้ำเยอะมันเกิดเนื้อปิ้นครับ เกิดเนื้อปิ้นน้ำปิ้นออกมาช่างก็ต้องทำการเก็บนะครับ ช่างก็ต้องทำการเก็บเนี่ยเนื้อปิ้นนะครับ มีน้ำปิ้นเยิ้มออกมาเขาก็ต้องปาดเก็บนะครับ สิ่งที่เราสังเกตคือ รอยพวกนี้นะนะครับมันต้องเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่คมชัดนะครับมันไม่ใช่คมชัด อ่าเดี๋ยวหาให้ดูหน่อย นี่นะครับ เห็นไหม มันคนละเรื่องกันนะครับ เมื่อพระถอดเนี่ยเขาจะถอดไปอย่างนี้ เห็นไหม มันก็ถอดไล่มาอย่างนี้เลย นี่ครับ จะมีร่องรอยถอด มีร่องรอยการถอดนะครับ โดยรอบ โดยรอบ นะครับ เนี่ยคมเลยนะ คมเลยเนี่ย มีการถอดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง สักครู่นะครับ นี่ เหรียญนี้เนื้อมันเนื้อนาคโหถอดมานี่ใครดูอย่างนี้ว่าแท้เลยนะ ดูความคมชัดเขาก็ถอด นะครับ ร่องลึกเลยนะ ดูเผินๆนะครับ คมเลยมือ นะครับ แต่ละจุด เส้นมีหมดนะครับ แต่สิ่งที่เราพิจารณาไปเนี่ย โดยรอบเนี่ย โดยรอบเนี่ยครับ เนี่ย โดยรอบตรงเนี้ย โดยรอบพวกนี้นะครับ เนี่ย มันบานออกเห็นไหมครับ มันบานออก นะครับ แล้วเม็ดตรงนี้ก็ไม่ได้ เห็นนะ ทำเป็นขีดเนี่ยนะ เนี่ย ทำเป็นเหลี่ยมเป็นแหลมนะครับ ร่องจะกว้างแล้วนะครับ อ่า นี่คือพิจารณาในเรื่องพิมพ์ เดี๋ยวผมจะทำคลิปพระเก๊ทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า ทีนี้มาดูเรื่องของการถอดก่อน เห็นไหมครับว่า ดูเส้นเขาจากนี่เลยครับ นอกจากดูที่หูแล้วนะ เห็นไหม หูมันจะถอดไม่ได้นะครับ เนี่ย เส้นคมไปเลยครับ เส้นคมไปเลย สงสัยไหมล่ะครับ เนี่ยรอยตะไบ แต่ดันทำไมมีเส้น เส้นผ่าขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันผิดธรรมชาติแล้วไงครับ ตะไบก็คือต้องเก็บหมดแล้ว นะ เนี่ยเป็นร่อง นะครับ นี่คือการถอดพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ย เป็นร่องมีเนื้อเกิน แล้วก็ทำตรงนี้ก็รอยฉีดเข้าไป ฉีดแวดนะครับ ฉีดแวด นะ เห็นนะ ธรรมชาติของเหรียญจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่เหรียญนะครับ ธรรมชาติ เห็นนะ พิมพ์หลังพิมพ์หน้านะครับ มีมิติเลย มีมิติให้เห็นเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับ อ่า พอดีโทรศัพท์เข้า เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ เนี่ยวิธีการสังเกตนะ อย่าหลงประเด็นนะครับ อย่าหลงประเด็นในเรื่องของพระแม่พิมพ์ประกบนะ บอกเนี่ยมีรอยเลย มีรอยนะครับ มีรอยแท้เลย ไม่ใช่นะ ท่านดูรอยมันตรงเกินไปนะครับ รอยมันตรงเป๊ะเลยเห็นไหม การถอดเนี่ยน่ากลัวไหมครับ เนี่ยท่านดู ได้ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ จุดที่ยุบ จุดที่ยุบนะครับ เดี๋ยวผมทำเหรียญเก๊อีกทีหนึ่ง กระบวนการเหรียญเก๊หลวงพ่อไปนะครับ เนี่ยโลหะมันต้องได้ความเก่านะครับเราเห็นพิจารณาได้ตาเปล่านะครับแล้วจุดที่สำคัญที่ผมบอกเสมอนะครับเราดูตรงนี้หมดแล้วนะนะครับสำคัญเรื่องถอดนะครับ โลหะเราดูแล้วนะครับการยุบย่นยับหดเหี่ยวแห้งนะดูพิมพ์นะครับดู ตัวลักษณะ ต่างๆพวกนี้นะครับเนี่ยจุด ยุบย่นยับแยกเม็ดเกินอะไรพวกนี้นะสิ่งที่สำคัญครับเนี่ยหูเหรียญ หูเหรียญองค์นี้นะ นะครับ ดูเผินๆเหมือนเหรียญหูเหรียญเก๊นะครับแต่จริงๆแล้วชุดนี้มันแท้แล้วนะครับมันแท้หูนี่มาทีหลังถ้านึกออกนะ เมื่อได้เหรียญแล้วเนี่ยเขาจะทำการติดหูนะครับถ้ามันแท้มันแท้ตรงนี้ครับนะครับเมื่อติดหูเนี่ยเราจะดูปากปิงที่เกิดขึ้นนะครับดูปากปิงที่เกิดขึ้น แต่องค์เนี้ยนะครับทีแรกผมก็มองเอ๊ะทำไมมันมีเหมือนรูเจาะนะครับ แล้วทำไมมีเหมือนเนื้อปิ้นตรงนี้ลักษณะพวกนี้เกิดจากการทำหุ่นเทียนแล้วนะ ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับไม่มีร่องรอยการถอด ทีนี้ไอ้หูตรงเนี้ยมันเกิดจากหูตรงนี้หักครับ หูด้านบนเนี่ยหักนี่นะ หูด้านบนหัก นี่ครับ ผมก็สันนิษฐานว่าเขาเลยเอาขี้ผึ้งเนี่ยเทียนเนี่ยประสานไว้นะครับนี่ประสานไว้ นะครับก็เลย ประสานก็เลยอุดแล้วก็แต่งนะครับทีนี้ มันก็เลยมีเนื้อปิ้นเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็ทำการเจาะ โดยใช้ไม้เจาะอะไรเนี่ยนะนะครับแต่ไม่ใช่สว่านเจาะแน่นอนนะครับผมดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู อ่านะครับเนี่ย ทุกอย่างต้องเป็นไปตามด้วยกันนะครับก็หล่อมาเหมือนกันก็มีเนื้อปิ้น นะครับความเป็นธรรมชาติของโลหะ นี่ นะครับแล้วทำไงต่อครับติดก้านชนวนเพื่อเทน้ำทองนะครับ ก็จะติดไม่ซ้ายก็ขวานะครับนี่ก็มีรอยตะไบออกไป นะครับมีรอยตะไบตัดรอยตะไบอาจจะฝั่งนี้นะ นี่อาจจะฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ทำการหล่อแบบพิธีโบราณนะครับอ่ะผมมาให้ดูต่อนะครับ มาลงกล้องชมกันสักนิดนึง เห็นนะความแห้งหดเหี่ยวนะครับของโลหะ การเกิดสนิมต่างๆครับ เนี่ยรอยกดเข้าไป เห็นนะความเป็นธรรมชาติครับ คือทำมาตั้งแต่ทีแรกนะซ่อมมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเนื้อปิ้นเนี่ยรอย หักนะครับตรงนี้รอยหัก นี่ ซ่อมมาตั้งแต่ทีแรกนะครับแล้วก็อาจจะเอาเนื้อขี้ผึ้งอุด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 ไว้แล้วปั้นอุดไว้นะครับ แล้วก็จิ้ม เห็นนะมันไม่ใช่ไม่ใช่สว่านมาเจาะนะครับนี่มีรอยจิ้มอยู่ มีท้องปิงด้วยเห็นไหมนะมีท้องปิงด้วย นะครับอ่า โอ้เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ ดู เห็นไหมธรรมชาติโลหะครับ ธรรมชาติของการหล่อ ยุบย่นยับหดเหี่ยวแห้ง ดูลึกมากนะ ลึก ลึกต้องบอกลึกนะครับ ลึกมาก ดำๆนี่ผมยังสันนิษฐานว่าเป็นขี้เขม่าเลย เขม่าขี้เบ้าอะนะครับ นี่ดูเม็ดเกิน ที่ท้องแขนกับใต้แขนข้อศอก มันเป็นมิติมีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้กลมเป็นลูกรักบี้ นี่ลึกเข้าไปเลย ตรงนี้ลึกเข้าไปนะครับ แข้งหัวเข่านี่ก็แหลม นี่ ความเป็นธรรมชาติครับ ดำๆไม่ใช่สนิมนะนะครับ เนี่ย ดูเป็นเหลี่ยมเลย สังกตินะครับ สวยงาม นี่แห้งหดเหี่ยว รอยประกบนี่นะ ธรรมชาติมากครับ รอยประกบ ฟองอากาศด้วย รอยตะไบน่าจะต่อฝั่งนี้นะครับเนี่ยต่อฝั่งนี้แล้วมีรอยตะไบออกนะครับเพราะดูเหมือนมีน้ำปิ้น เยิ้มตรงนี้ เนี่ยรอยประกบธรรมชาติเลยนะ ด้านหลังครับนี่ตัวหนังสือโอ้โหโลหะอย่างนี้เลยนะ เอาแบบนี้เลยนะครับ ธรรมชาตินะครับ ตัวหนังสือฟอนต์ต่างๆ ตัวหนังสือก็ยังเป็นแท่งนะครับเนี่ย ถ้าถอดไปใหม่มันก็จะ ตื้นละถ้าถอดไปใหม่ก็จะตื้นละ ยุบย่นยับหดเหี่ยวแห้ง สวยงามนะครับ เสมาใหญ่นะครับหลวงพ่อไป นี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นิดนึงนะครับ นี่นะ พิมพ์จะตื้นนะครับนี่คือเหรียญเก๊นะครับนี่พิมพ์จะตื้นความคมชัดต่างๆเนี่ยปกติเนี่ยร่องร่องลายกระหนกอะไรพวกนี้ต้อง มีมีเหลี่ยมมากนะเนี่ยมันมนเหมือนนี้ขอบเนี่ยมันจะมนไปแล้วนะครับ นี่คือพระเก๊นะครับนี่ ร่องรอยการถอด นี่นี่ร่องรอยการถอด นะครับ หลังเรียบด้วยอันนี้หลังเรียบนะครับไม่ใช่หลังยัน นะครับ โลหะไม่ได้นะครับ ตรงนี้ รูปไข่ พิมพ์ไม่ได้เลยนะครับนี่พิมพ์ตื้น นะครับพิมพ์ตื้น ดูหูเห็นไหมครับเนี่ยพิมพ์ตื้นเนี่ยจะทำเนื้อเกิน นี่พิมพ์ตื้นนะครับ ทำสนิมนะครับทำสนิม รอยถอด พยายามแต่งรูหูนะแล้วอะไรไปอุดๆให้มันดูเหมือนของเก่านะครับ เขาจะพยายามทำอะนะเนี่ย เก๊นะครับ ตรงนี้ก็เก๊ห่างนะครับพิมพ์ไม่ได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องลงกล้องนะครับ ลักษณะเห็นได้ชัดนะครับนี่รอยถอดนะครับรอยถอดชัดเจน นะครับ เหรียญนี้ดิโอ้โห เหมือนมากเลยนะเกือบไปแล้วนะเนี่ย นะแต่จุดนี้ไงเนี่ยจุดนี้นะครับผมจะให้ดูนิดนึง ความชัดเจนเนี่ยเนี่ย จุดพวกนี้มันจะมนมนกลมๆครับ เนี่ยตั้งแต่หูเนี่ยหูหู ระหว่างพิมพ์พระกับพิมพ์ที่พื้นเนี่ยพื้นก็จะเรียบมากนะครับพื้นจะเรียบมากโดยปกติเหรียญหลวงพ่อไปพื้นไม่ได้เรียบนะ เนี่ยครับ มันจะบานๆจะติดเนี่ยตามขอบพวกนี้นะเนี่ย เห็นนะทำเหมือนมากถอดต้องระวังครับต้องระวัง นะครับเนี่ยเม็ดพวกนี้เขาจะกลมๆนะเนี่ยแล้วนี่เป็นเส้นขีดเลย นะมันไม่เป็นธรรมชาติครับในร่องรักแร้นะครับต้อแขนนะตรงนี้ก็พยายามจะทำเห็นนะ เหมือนมากแต่ว่าหูปิงเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับสำคัญเลยนะครับเนี่ย เห็นนะเขาแต่ง ถอดมาพร้อมแล้วแต่งนะครับเนี่ย ร่องหูเห็นนะ เขาคว้านออกนะครับเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับคว้านตรงกลางเวลาถอดไปแล้วมันจะติดไปอย่างนี้ นะเนี่ย เวลาถอดไปจะติดไปอย่างนี้ นะครับ จะติดไป พอตอนเป็นหุ่นเทียนก่อนนะอ่าอันนี้เขาเหมือนจะช่างมีฝีมือหน่อยมีทักษะว่างั้นเถอะ เนี่ยเขาเอาคว้านออกเห็นได้ชัดนะครับรอยคว้านออก คว้านตอนเป็นหุ่นเทียนเห็นนะรอยปาดรอยแต่งหูแหว่งไว้บ้างเนี่ยครับเนี่ย จริงมันต้องกลมสวยงามหนา เนี่ย รอยปาดแหว่งเอาไว้ นะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วเราก็เห็นรอยถอด ที่ยังหลงเหลือให้เราเห็นนี่ครับ คมคม นะ นี่คมคมเลยนะครับเนี่ยคมคมเลยนะ เห็นนะ รอยถอดคมคมเลยนะครับอ่าก็ต้องระวัง นี่มีให้เห็นเยอะมีให้เห็นเยอะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมทำคลิปเต็มอีกทีนะวันนี้ก็ถือมา เอ่อ เอฟ ซี นะครับก็มาไลฟ์ให้ นะครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อไปพิมพ์เสมาใหญ่ โอเคครับขอให้ท่านโชคดีในวันสงกรานต์เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ